ครับต่อนะครับจะเป็นคลิปที่2ของครั้งที่59วันที่7มกราคม2 5ง9ครับพวดีมาสักครู่มีสายโทรศัพท์ <c oughs> รกระทรจงลรัปยะกรณ์ นโมเมพุทธเตชัสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวานารย์ยปรมีสุราสิทธิปรมาจะอินธาจะจโตโลกาคัมภีรักกาสมุทาโพตุงคัมกาจะสุพรหมชัยยประสิทธิพะวันตุเตชยาชยาธรณีธรณีอุตติอุตตีนาทินาทีชยาชยะขะกรตุลนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชผลนรชีชยาชยาคัมภีรสมภีนาเคนทนาคีปิศาจะปุตตะลีชยาชยาตุนณิมิตารุกีชยาชยาสิงคีสุธาธนมุกขชา ชัยยชัยยวรุณะมุขคสตระชัยยชัยยะจำปาทินาครากุลคันตกชัยยชัยยะขจฉคนมตุรงสุกรพุจงสีหะพยคฆตีปาชัยยชัยยวรุณะมุขคยาตาจิตตาจิตตาเสนาริปุณสุทธินรดีชัยยชัยยสุขะสุขาชีวิชัยยชัยยธรณีตะเลสะทาชุชชัยยชัยยธรณีสันติ่สัธาชัยยชัยยมังกรารัญญาพวเกชัยยชัยยวรุณะยากเกชัยยชัยยะรคเสสุรพุจเตชะ เจยะเจยะปรหมนทัีณาเจยะเจยะราชาธิราชเจยะจยะเจยะปทวิงสพังเจยะเจยะอรหันตปัฏจกพุทธสาวังเจยะเจยะเมสุโรหโรหรินเทวาเจยะเจยะปรมมสุรโคเจยะเจยะนาโคเวโรนาโคเวโรปโคจันติมารวิอินทวัจวินอตเโยจักรเวโรรนโอปิจักอคิวายโยจปาจโนกุมโรทตระตะโกทารสมหาเทวาสิทิตาปัสอาทโยอิสินสัมวกาสปาชจยะรามุพวันตุเตชจยะธรรมโมจัสังโฆจัตสปาโลจัตยกัง เอเตนะชัยะเตเชนะชัยะโสธีปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลังชายโยปิพุทธะสิริมาโตยังมารสัจจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามบติมเนบโมทิตาชัยะตถาปรมาคณาเมฮิสิโนชายโยปิพุทธะสิริมาโตยังมารสัจจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามบติมเนบโมทิตาชัยะตถาอินทคณาเมฮิสิโน ชายโยปิพุทธศาสริมาโตยังมารัสสะจับปปิมาโตปราชายโยโคสยมบุติมันเดบมุติตาชยตาเทวคนาไมเฮสิโนชายโยปิพุทธศาสริมาโตยังมารัสสะจับปปิมาโตปราชายโยโคสยมบุติมันเดบมุติตาชยตาสุปนคนาไมเฮสิโนชายโยปิพุทธศาสริมาโตยังมารัสสะจับปปิมาโตปราชายโยโคสยมบุติมันเดบมุติตาชยตานาคคนาไมเฮสิโน ชายโยปีพุทธศัตริมโตโตยังมารสัจจปปิมโตปราชโยโอโคสยมุทิมเดมโมติตาชยัตถาสัพพมคนาเมยสินโนชยันโตปุิยามุเลสกยนังนันทิวัตโนเอวังตวังวิเชโยห์ชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสิสปทวิปโขครเรวิเสกสสัพพุทธานังขัพปโตปมทตเตสุนักตังสุมังคลังสุภภาพังสุทตังสุขโนสมุโตจัสยิทังรมจารรสุปักกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักกินังปทักกินังมโนกรรมัง ปณิทีเตปัฏากินาปัฏากินานิกัตตวานัลลพันตเตปัฏากินเเตเตลลธาสุกิตาเวรุห้าปัสสะเสนารุคาสุกิตาโหทัสสะสเปยยติพิสุนันตุพุนตโตเยเทวะสมิงคานิยติกตาติขายุกาสุธาหองตุสุกิตาหองตุสัพพธาระคันตุสัพพสัตตนังระคันตุจินาสะสนังยากจิปัฒนาเตสังสเพลปเรนตุมโนรธาโุตกาลีปวัชนตุสังวัสสวรากาโรคาจุปเทวาเตสังยุวารินตุจัสมัทธากายสุขังกิตสุขังรานตุยทาระหัง บทสวดธรรมนิยมสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังปะข่าวสวติยังวิหารติจิตวเนยนาถปินติกัสอาระเมตรตะคุปะข่าวิโกมัมเตสิพิกาวติพัทันเตติเตปิคุปะข่าโตปจัดโสสุปะควาวอิตาทวจัอุปาทาวาพิกาเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติทาวาสาธาตุธรรมนิยมตาสเปสังคารานิจติตังตถาขโตพิสุปจเตปิสุเมเตปิสมุจิตวาพิสุเมตวาจิกติเทเสตเต ปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสเปสังขารานิจาติุปาทาวาพิกเวตถะคตานังอนุปาทาวาตถะคตานังติตาวะสะถุธรรมะิตตาธรรมะนิยมตาสเปสังขาราตุขาติตังตถะคตโตปิสมุจติพิสมเมติอภิสัมุจิตวาพิสมเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสเปสังขาราตุขาติ วุปปาทาวาพิเกเวตถาคตานังอนุปปาทาวาตถาคตานัง so ทิตาวาสาตตุตธมติตตาธมนี so ้ยมตาสเปตมาณตาเตตังตถาคตโตพิสมุจฉตีพิสมิติอภิสัมพุจิตวาพิสเมตวาอจิกติเทเสตเตปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรติสเปตมาณตาเตอิธรรมบวจัพพระวาตมะนาเตภิกขุปพะควาโตภาสิตังอภินฑุนเตตบุตรพัทเธกรัตคาถา อัติตังนั้นว่าขมยานปฏิกังเชนะก็ตังคนมีควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตามีิันตังอปัตตัญจะอนาคตตังสิเป็นอดีตกลับไปแล้วสิเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทํามังตถาตถาวิปัสสติสังยรางสังขปังตวิธามรุปโรเยผู้ใดทํามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเที่นั้นยังจำแจ้มไม่งอนแงนคอนแคลนเขาควรพอบคูณอาการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจจมาตับปังโกชัญญามรังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาฮิโนสังคารันเตนามาเสเนนามัจุนาเพราะการหัดเพี้ยนตมัจจุราชซึ่งเปเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมัตะปิงโฮระตัมตะันทิต่างตงเวนพระเทกรตติสันโตจิกาเตโมนีเตมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียรตรครั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจเวคนะสเปสังขารนิจสังขารก็ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่แล้วหายไปสเปสังขารทุกคาสังขารก็รางกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของมาอย่างยืนทุวงมรณะความตายเป็นของอย่างยืนอวสังวิญญามรดกพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยซานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมนิยต่างชีวิตของเราเป็นของเมเที่ยงมรณะเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวทยังกายโยจิร่างร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโอครันปราศจากวิญญาณจุดโันเข้าทิ้งเสียแล้วทิเสสติจากนอนทับปฐทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอีวะเปลืถึงว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีริระถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจาวะะัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปะทะทาทวายรมนิโมมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสือ่อมไปเป็นธรรมดาวปจิตตวานิในรถชันตีรันเกิดขึ้นแล้วย่อหนักไปเตสังอุปสมโมสุโคความเข้าไปสงบประคับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามารรติจัสตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริญสุจมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวังมริซ่ามิเราก็จะตายยันนั้นเหมือนกัน,น บุตรเมตตายังกินจียังกินจีกุสลังกำมังสเปหิพเตหิกะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุรันตุพจนโตเยเทวะอัสมิงทานิอาทิกตาธิขายุกาสตาห้องตุสุกิตาห้องตุตุฆะปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาห้องตุตุฆะปมุนจันตุวสเปยาติกาสุกิตาห้องตุตุฆะปมุนจันตุวสเปญาติกาสุกิตาห้องตุตุฆะปมุนจันตุวสเปปิสาสเปยะคาสเปเพตาสุกิตาห้องตุตุฆะปมุนจันตุ สเปอาจาริยุพัชชายสุกิตาห้นตุตุกขาปรมวลจันทตัวสเปนักขตาสุกิตาห้นตุตุกขาปรมวลจันทร์ตัวสเปเทวาสุกิตาห้นตุตุกขาปรมวลจันทร์ตัวสเปสมมตินังสมิตรจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมบติดสตัวคันติมายะอิติภควานโมบติดสตัวคันติมายะอิติภควานโมบติดสตัวคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายะเทวตาสันติวิหาระวะสิริตุเปคะเรปฏิคริยตะหิงงดาธรรมานนနตุปุจิต ्ता สุทิ้งกะโรเตทวิหารมณฑเลเรามัานวกจปิกะวสรมิกาธนปติอุปสกามาจเทสะนิคมาจะสราสปปณะุทธาสุกิตตา భవ န္ตุเตฉะละปุจาจปิจะอันตสัมภวะสังเสยจะตาตะุปปัตติกานิยยานิกังธรรมวรปิจเตสเปิทุกขสรนตุสังยัง ตาตุจิรังสตังธโมธมัทราจปุคลาสังโฆหตุสมะโคอัฏฐานยจาิตายาจ้าอเมหิรกคตุสตมโสภาเปปิธมะจาริโนวติงสุปปุณายมาธเมอริยปเวทิเตปัสนาหุตสเปปิปานิโนบุตสาเสนสัมมาธรามเปริชนโตกาลิเทวปวัสสโตุติภาวายัสตันังสมิธังเนตุเมธันิงมาตปิตาจัตตระชังนิจระคันตปุตตะกลงเอวังธเมนราชโนปชังระคันตุสัพปทา เทวตาโยชนะคัตาทุกขปิตาจันนิทุกขาวายะปิตาจันนิพยาโสกปิตาจันนิโสกาหนตุสเปเิปานิโนตาวตาจามิสัมปตังวันเดสัมปทังสเปเทวานุโวทันตุสภสัมปติสิทธิอาธนังทันตุสทายสิลังระคันตุสัพธา อวนาเบรตาหตุกขจันตุเทวตาคตาสมังคลาคาถาโมตุสปังสมังคลังรัคันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสติหอตุนีรันตารังโมตุสพังสมังคลังระคันตุสัพเทวตาสัพพุทมานุภาเวนะสติีหอตุนิรันตรังโมตุสพังสมังคลังระคันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสติหอตุนีรันตรังสัพพุทธาเรละปตาปัเจกานันจะยังพลังรันตานันจเตจินาระกขมันทามิสัพโซ สัพพุทธาภละปตตาปเจกานันตจยังพลังรัตนันเติจินาระคัมมันธมิสสะพัสโสสัพพุทธาภละปตตาปเจกานันตจยังพลังรัตนันเติจินาระคัมมันธมิสสะพัสโสสัพพุทธาภละปตตาปเจกานันตจยังพลังรัตนันเติจินาระคัมมันธมิสสะพัสโสสัพพุทธาภละปตตาปเจกานันตจยังพลังรัตนันเติจินาระคัมมันธมิสสะพัสโสสัพพุทธาภละปตตาปเจกานันตจยังพลังรัตนันเติจินาระคัมมันธมิสสะพัสโส จเปพุทธามารปตาปกนั้นจะยังพลังร้อนตนันจะเตชนรักทันธมิสโสสพุทธามารปตปกันันจะยังพลังร้อนตนันจะเตชนรักพันธมิสโสสพุทธามปตปกันันจะยังพลังรอนตันั้นจะเตชนะรักันธมิสโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนำกล้าวที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยินพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันพปีหลวงพระเศ็จสุวรรณคารายควานิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสมบัติสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกรคภัยตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาธิเป็นชอบธรรมคำว่าไม่มีอัจายากจนขอยอย่าได้มีกับข้าพเจ้าคอยข้าพเจ้าเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมดััมาางงอยนนนตลก อีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้เอ็มงนาสาธวการในบุญกุศลนี้โประสิธิ์ประ,ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่ทุกมงคลพระปิตาย,ยอดเสถีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรรมถึงวัตุมงคลทั้งปวงที่สามชิงโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและวทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลที่เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด